ทัศนียภาพของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของสนามที่ 4 ในกิจกรรมการปั่นการแข่งขัน Tour of แม่โขงที่จังหวัดนครพนมในวันนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียว เมื่อสักครู่นี้เราแวะจุด checkpoint ที่ 1 ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นที่เรียบร้อย ปั่นกันต่อมาแป๊บเดียวครับ เรามาอยู่กันที่อุโมงค์นาคราชนะครับซึ่งนักปั่นทุกท่านจะต้องปั่นผ่านจุดนี้ เพื่อจะไปทำกิจกรรมที่จุด checkpoint ที่ 2 บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับซึ่งก็จะเป็นจุด checkpoint และจุด CSR ด้วยเช่นเดียวกันติดตามบรรยากาศความสวยงาม และความสนุกสนานที่บริเวณนั้นกันต่อได้นะครับ ตอนนี้ขอตัวไปปั่นกันต่อนะครับ ไป
ร่วมกิจกรรมลุ่มน้ำโขง จังหวัดนี้จังหวัดที่ 4 ครับ ก็จะไปครบทั้ง 5 สนามครับ
อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ ก็ปั่นได้สบายๆ แล้วก็ยังได้ชมทัศนียภาพริมฝั่งโขงนะคะ ที่สวยงาม
ยินดีที่ได้มีรายการแบบนี้อยากให้มีบ่อยๆนะคะค่ะ เชิญชวนมาปั่นที่ริมโขงนครพนมนะคะ